ช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด เดือน
พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ ยืนขาข้างเดียว สาม วินาที วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม หนึ่ง พ่อแม่ผู้ปกครองยืนบนขาข้างเดียวให้เด็กดู สอง พ่อแม่ผู้ปกครองและเด็กยืนหันหน้าเข้าหากัน และจับมือเด็กไว้ทั้งสองข้าง สาม พ่อแม่ผู้ปกครองยกขาข้างหนึ่งขึ้น แล้วบอกให้เด็กทำตาม ถ้าเด็กยืนได้ เปลี่ยนเป็นจับมือเด็กข้างเดียว สี่ เมื่อเด็กสามารถยืนด้วยขาข้างเดียวได้ ค่อยๆปล่อยมือให้เด็กยืนทรงตัวได้ด้วยตนเอง เปลี่ยนเป็นยกขาอีกข้างหนึ่ง โดยทำซ้ำเช่นเดียวกัน พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ เลียนแบบวาดรูปวงกลม อุปกรณ์ หนึ่ง ดินสอ สอง กระดาษ วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม หนึ่ง สอนให้เด็กวาดวงกลม โดยเริ่มจากจุดที่กำหนดให้ และกลับมาสิ้นสุดที่จุดกำหนดเดิม พร้อมออกเสียง โดยวาดเป็นวงกลมจากช้าไปเร็ว พร้อมออกเสียง วงกลม หยุด ยกมือขึ้นเพื่อให้เด็กเข้าใจคำว่าหยุด สอง พ่อแม่ผู้ปกครองจับมือเด็ก วาดวงกลม และยกมือเด็กขึ้น เมื่อออกเสียง วงกลม หยุด โดยยกมือขึ้น ให้ตรงกับคำว่าหยุด สาม เมื่อเด็กทำได้ดีขึ้น ค่อยๆลดการช่วยเหลือลง จนสามารถหยุดได้เอง เมื่อลากเส้นมาถึงจุดสิ้นสุด พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ ทำตามคำสั่งต่อเนื่องได้สองกริยากับวัตถุสองชนิด อุปกรณ์ ของเล่น เช่น หวี ตุ๊กตาผ้า บอล ช้อน วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม หนึ่ง พ่อแม่ผู้ปกครองฝึกเด็กในชีวิตประจำวัน โดยออกคำสั่งเน้นคำที่เป็นชื่อสิ่งของ และการกระทำ เช่น ขณะอาบน้ำ เอาเสื้อใส่ตะกร้า แล้วหยิบผ้าเช็ดตัวมา ขณะแต่งตัว ใส่กางเกงแล้วไปหวีผม ขณะรับประทานอาหาร เก็บจานแล้วเอาผ้าไปเช็ดโต๊ะ สอง ถ้าเด็กทำได้เพียงคำสั่งเดียว ให้พ่อแม่ผู้ปกครองชี้ไปที่สิ่งของที่ไม่ได้ทำแล้วสั่งซ้ำ หรือให้พ่อแม่ผู้ปกครองพูดกระตุ้นเตือนความจำเด็ก เช่น ต่อไปทำอะไรอีกนะ หรือ ตะกี้แม่สั่งอะไรอีกนะ ฝึกซ้ำๆจนเด็กสามารถทำตามคำสั่งได้ถูกต้อง พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ ถามคำถามได้สี่แบบ เช่น ใคร อะไร ที่ไหน ทำไม วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม หนึ่ง พ่อแม่ผู้ปกครองตั้งคำถามให้เด็กตอบบ่อยๆ เช่น นี่อะไร พ่ออยู่ไหน ในชีวิตประจำวัน สอง เมื่อเด็กถามให้พ่อแม่ผู้ปกครองตอบเด็กทุกครั้งด้วยความเอาใจใส่ และพูดคุยกับเด็กในเรื่องที่เด็กถาม สาม อ่านนิทานให้เด็กฟัง ตั้งคำถามจากเนื้อเรื่องในนิทานให้เด็กตอบ และกระตุ้นให้เด็กเป็นผู้ถาม พ่อแม่ผู้ปกครองเป็นผู้ตอบบ้าง
พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ ทำตามกฎในการเล่นเป็นกลุ่มได้ โดยมีผู้ใหญ่แนะนำ วัตถุประสงค์ ส่งเสริมให้มีวินัย และเคารพกติกาสังคม
วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม หนึ่ง พ่อแม่ผู้ปกครองร่วมเล่นเกมง่ายๆกับเด็ก เริ่มจากกลุ่มเล็กๆ เช่น เล่นซ่อนหา มอญซ่อนผ้า รีรีข้าวสาร งูกินหาง โดยตั้งกฎกติการ่วมกัน และส่งเสริมให้เด็กเล่นกับเพื่อน โดยคอยดูแลขณะกำลังเล่น สอง ถ้าเด็กยังไม่สามารถเล่นตามกฎกติกาได้ พ่อแม่ผู้ปกครองคอยกำกับเด็ก จนเล่นตามกติกาได้เอง สาม ฝึกเด็กให้รู้จักแพ้ชนะในเกมต่างๆ พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะช่วยทำงานขั้นตอนเดียวได้เอง วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม พ่อแม่ผู้ปกครองชวนให้เด็กทำงานบ้านด้วยกัน เช่น เก็บของเล่น ล้างจาน กวาดบ้าน ช่วยเก็บเสื้อผ้า หยิบของ ฝึกทุกครั้งที่มีโอกาส เพื่อให้เด็กสามารถทำงานบ้านง่ายๆได้